พระอาจารย์ครับพระอาจารย์ครับ
สาธุครับ
ขอโอกาสค่ะพระอาจารย์
ตรงไหนนะ เดี๋ยวตรงนั้นก่อนเชิญ
ก็ได้ผมพูดยาว
เอาสั้นๆเชิญเนี่ย
ขอโอกาสค่ะ คือเมื่อเช้านิยมฟังที่ว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าท่านตรัสว่าการก้าวลงสู่ครรภ์นะคะมี4อย่าง
อืม
ค่ะแล้วก็แบบหนึ่งไม่รู้สึกตัวตอน ก้าวลงสู่ครรภ์แล้วก็ไม่รู้สึกตัวตอนอยู่ในครรภ์แล้วก็คลอดออกมาก็ไม่รู้สึกตัวนะคะ
อ๋อ
โยมไม่เข้าใจว่าเป็นยังไงค่ะ อยากให้พระอาจารย์อธิบายค่ะ
อ๋อ อ๋ออันนี้เป็นเรื่องของอินทรีย์ของสัตว์ที่ ที่ไม่เท่ากัน ตรงนี้มันมาใช้กับในภาวะตรงนี้ไม่ได้เพราะ เราจะไม่สามารถที่จะ ไปอยู่ในจังหวะที่ก้าวลงสู่ครรภ์ นะ เราก็เลยจะรู้สึกถึงภาวะตรงนี้ไม่ได้ เพียงแต่ให้เราทราบว่าการที่จากภพหนึ่งเนี่ย ตายมา สู่อีกภพหนึ่งเนี่ย <coughs> มันมีสัตว์ที่ทั้ง ที่มีสติสัมปชัญญะตลอดทุกขั้นตอน นะจนกระทั่งออกจากครรภ์เนี่ย กับพวกที่ไม่มีสติสัมปชัญญะตรงนี้หลงลืม นะ จนออกจากครรภ์ <coughs> เนี่ยเราทราบตรงนี้ว่า พระผู้มีพระภาคเนี่ยทรงแบ่งประเภท รู้ ความเป็นสัพพัญญูของพระองค์เนี่ย รู้แม้กระทั่งว่าช่วงกำลังเปลี่ยน ภพใหม่ของสัตว์เนี่ย นะ มีการขาดสติหลงลืมในช่วงจังหวะนี้ แต่สัตว์บางพวกเนี่ยมีสติตลอดเวลา แค่นั้นเอง
โยมก็
มีการมีสติตลอดเวลาคือมีการรู้ตัวตลอดเวลา ว่าอันนี้เราตายแล้วนะ แล้วเรากำลัง น้อมเข้าไปสู่ครรภ์นี้นะ ดำรงอยู่ในครรภ์นี้นะ ออกจากครรภ์นี้แล้วนะ รู้ตัวตลอดเลย ซึ่งตัวอย่างนี้ก็คือพระพุทธเจ้า
ค่ะ
พระองค์จะมีสติ จุติจากสวรรค์ชั้นดุสิต นะ มีสติก้าวลงสู่ครรภ์มีสติอยู่ในครรภ์มีสติออกจากครรภ์มา รู้ตัวหมดทุกขั้นตอน
ค่ะแล้วที่ไม่รู้สึกตัวเลยอะคะ
ก็เนี่ยพวกเราทั้งหมดเนี่ย พวกเราทั้งหมดเนี่ย ไม่รู้เลยออกมาแล้วถึงรู้อู้แวปุ๊บรู้
ค่ะ
เนี่ย
โยมก็สงสัยว่าถ้าไม่รู้สึกตัวนี่เหมือนกับว่า ถ้ามีชีวิตก็ต้องรู้สึกตัว
อ่าฮะ
แล้วอยู่ในครรภ์แล้วไม่รู้สึกตัวนี่ ก็เหมือนกับว่าตายแล้วก็คลอดออกมาแล้วไม่รู้สึกตัวเนี่ยมันความหมายมันคือยังไง
การขาดสติเหมือน เหมือนโยมนั่งอยู่เนี่ย แล้วโยมเผลอไปคิดเรื่องโน้นเรื่องนี้เนี่ยโยมขาดสติ แต่โยมก็ยังไม่ได้ตายนะ
ค่ะ
แต่เป็นบางจังหวะที่โยมเนี่ยเผลอไปฟุ้งซ่านไป ตรงนั้นเนี่ยเราขาดสติ ขาดกายคตาสติ ขาดการตั้งจิตไว้ในกาย นะซึ่ง สัตว์นั้นเนี่ยไม่ได้ตั้งจิตไว้ นะในครรภ์ได้ตลอด ก็หลุดไปคิดโน่นกลับมาหลุดไปปรุงแต่งนั่นโน่นนี่กลับมาอย่างเนี้ย
อ๋อค่ะ แล้วก็ก้าวออกจากครรภ์แบบไม่รู้ตัว ก็เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ก็ออกตามเหตุตามปัจจัย
อ๋อค่ะสาธุค่ะ
อืม